สำหรับคนที่กำลังอยากยิงแอดบน Facebook หรือว่าคุณกำลังยิงแอดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพหรือไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ผมก็ทำชุดวิดีโอเกี่ยวกับสอนยิงแอด Facebook อัปเดตล่าสุดไว้ให้อยู่แล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนเพิ่มเติมนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายเหมือนกันฮะ แต่ว่าจะเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองครับ ซึ่งผมบอกคร่าวๆเลยนะครับว่ากำหนดเองเนี่ยคุณจะต้องมีข้อมูลบางอย่างก่อนนะครับ เช่นคุณอาจจะมีข้อมูลคนเคยซื้ออยู่แล้วนะครับ หรือคุณอาจจะเคยยิงแอดทาง Facebook เนี่ยไปก่อนหน้านั้นแล้ว คุณเลยรู้ว่ามีใครเข้าเว็บไซต์คุณแล้วบ้าง มีใครดูวิดีโอคุณแล้วบ้าง อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับก่อนที่ผมจะไปเข้าเนื้อหานะครับ ผมฝากคอร์สออนไลน์ที่เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษของผมที่ชื่อว่าเคล็ดลับสร้างเงินร้อยล้านจาก เจ็ด ธุรกิจมาแรงบนโลกออนไลน์ ที่จริงมันต้องแยกเป็น เจ็ด คอร์สนะครับ แต่ผมรวมไว้เป็นซื้อ หนึ่ง ได้ถึง เจ็ด นะครับ ซึ่ง เจ็ด คอร์สเนี่ยฮะมีหนึ่งในนั้นนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับยิงแอดโฆษณาเนี่ยให้ได้ร้อยล้านนะฮะมีด้วยเหมือนกันหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยปกติแล้วมา สองหมื่น กว่าบาทนะครับ รวมกัน แต่ว่าผมโปรโมชั่นสุดพิเศษฮะถือว่าเป็นคอร์สช่วยชาตินะครับ แค่หลักร้อยเท่านั้นครับ ตอนนี้ลดเหลือแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ ดังนั้นรีบเลยครับ แอดไลน์ at ดับเบิลยู บี แอล เก้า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  นะครับ หรือคุณจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้บริเวณคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ เพื่อเข้าไปดูในเว็บไซต์ของผมก่อนนะครับ ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ยังไงก็รีบเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าช้าเนี่ยเดี๋ยวกดเข้าไปดูมันอาจจะปรับราคาไปแล้วนะครับอ้าวโอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ ซึ่งเวลาที่คุณเข้ามาใน Ads Manager นะครับ หรือว่าตัวจัดการโฆษณาแล้วนะฮะ คุณสามารถเข้ามาที่ตัวนี้ได้นะครับ ตรงเครื่องมือทั้งหมดนะครับแล้วมันจะรวมเมนูต่างๆไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นคำว่ากลุ่มเป้าหมายอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็อาจจะอยู่ข้างล่างได้นะฮะ คุณเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปดูข้างล่างได้นะครับ เพราะว่าหกเมนูที่อยู่บนเนี้ยมันเป็นหกเมนูลัดเห็นไหมมันมีคำว่าทางลัด ก็คือเป็นหกเมนูที่คุณใช้บ่อยๆล่าสุดนะครับ ล่าสุดที่คุณใช้นั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีก็อยู่ข้างล่างนะฮะอ่าทีเนี้ยคุณสามารถกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้พอเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีให้กดตรงสร้างกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับพอกดไปปุ๊บเนี่ยคราวที่แล้วผมสอนตรงนี้ไว้ นะครับ กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ ที่จริงมันก็คือกลุ่มเป้าหมายที่คุณ สร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่โดยการไปเลือกพวกอายุเพศ สถานที่นะครับ ความสนใจ ข้อมูลประชากรศาสตร์นะครับ พฤติกรรมอะไรพวกนี้นะครับ ที่ผมสอนเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ พอพอเลือกเลือกเสร็จปุ๊บคุณก็บันทึกไว้แล้วก็ตั้งชื่อให้มันนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณจะมาตั้งตรงนี้ก็ได้ หรือตอนที่คุณทำแคมเปญโฆษณานะครับ ในส่วนที่เป็นชุดโฆษณา คุณจะเลือกกลุ่มเป้าหมายก็ได้นะ บางทีแบบว่ากลุ่มเป้าหมายคุณอาจจะ คุณไม่ได้เลือกซับซ้อนมากนะ เลือกแค่นิดๆหน่อยๆ คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาบันทึกไว้ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะตรงนั้นเนี่ยมันก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ อันนั้นคือเนื้อหาในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเอง นะฮะที่ผมบอกว่าเวลาเลือกความสนใจเลือกพฤติกรรมพวกนี้นะฮะ ให้คุณจินตนาการเองว่าเขาจะมีพฤติกรรมอะไรบ้าง นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปไปถามผมหรือไปขอคนอื่นมา หรือว่าที่เขารวมไว้แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงนะ เพราะว่าสินค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะ <laughs> คุณเลือกเองจินตนาการเองแล้วลองทดสอบ นะครับว่ามันโอเคไหม ถ้าไม่โอเคก็ปรับกลุ่มเป้าหมาย อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณฮะ เพราะว่าเป็นสินค้าของคุณนั่นเองนะครับ สินค้าและบริการของคุณนั่นเองนะฮะอ่าโอเค วันนี้จะมาพูดถึงกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองครับกดคลิกไปเลย อ่าพอกดคลิกไปปุ๊บนะฮะ มันจะแยกเป็นสองส่วนหลักๆ ก็คือแหล่งที่มาที่มาจากของคุณเองเห็นไหม นะครับกับ Meta Sources นะครับก็คือแหล่งที่มาของ Meta นั่นเอง นะฮะก็ไม่ได้แปลให้นะ <laughs> ที่จริง เมื่อก่อนมันจะเป็นคำว่า Facebook Source Sources นะครับก็คือแหล่งที่มาของของ Facebook นั่นเองนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Meta นะฮะอ่าแหล่งที่มาของคุณเนี่ยก็หมายความว่าไงนี่ไงฮะเป็นเว็บไซต์ของคุณเองนะครับซึ่งปกติเว็บไซต์เนี่ย นะมันจะต้องฝังตัวพิกเซลนะครับถ้าคุณคุณดูตัว i ตรงเนี้ยเขาจะบอกเลยว่าคุณจะต้องมีพิกเซลเห็นไหมสร้างกลุ่มเป้าหมายที่เข้าชมเว็บไซต์จากพิกเซลของ Meta ของคุณ นะครับซึ่งการฝังพิกเซลเนี่ยผมไม่ได้สอนคลิปนี้นะครับคือมันเป็นรหัสอะรหัสโค้ด ทางโค้ดทางคอมพิวเตอร์ชุดหนึ่ง นะครับที่ต้องเอาไปใส่ไว้ในเว็บไซต์ของคุณ เพื่อที่ว่ามันจะเป็นพูดง่ายๆมันเป็น spy ให้คุณ นะครับเอ๊ะพูดอย่างนี้ก็ดูแปลกๆไหมแปลกไหมไม่แปลกนะมันเป็น spy ให้คุณได้รู้ว่าใคร เข้ามาดูเว็บไซต์เราบ้างนั่นเอง นะครับแล้วก็คุณสามารถเนี่ยเวลากดตรงนี้นะฮะ อ่าผมจะลองกดให้ดูนะกดปุ๊บนะครับแล้วกดถัดไป นะฮะอ่าอย่างผมเนี่ยสมมติว่าผมผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาแต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยติดตั้งเลยมันก็จะใช้ไม่ได้นะมันมันก็จะเตือนว่าคุณไม่มีข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับสมมติว่ามีปุ๊บ ผมฝังไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วนะครับอันแรกนี้นะฮะเสร็จปุ๊บมันก็จะมี เหตุการณ์ครับคุณจะเอาผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์ทั้งหมดหรืออะไรเพจวิวหรืออะไรเนี่ยคุณก็เลือกได้ว่าคุณจะเอาพฤติกรรมแบบไหนซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าคุณไปตั้งเหตุการณ์อะไรไว้ตรงนั้นด้วยเหตุการณ์นี่หมายความว่าไงผมจะพูดว่าเป็นการ action อะไรบางอย่างในเว็บไซต์ของคุณเช่นสมมติว่าของคุณมีกดใส่ตะกร้า มีปุ่มกดติดต่อนะครับมีข้อมูลติดต่อเนี่ยหรือว่ามีปุ่มกดสั่งซื้อมีปุ่มกดจ่ายเงิน มีปุ่มอะไรพวกเนี้ยนะคุณคุณไปสามารถไปสร้างเหตุการณ์โดยใช้พิกเซลได้แล้วคุณก็มาเลือกได้ว่าคุณจะตั้งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นใคร นะครับเช่นบางทีคุณอาจจะบอกว่าเออเอาคนที่เข้าเว็บไซต์ทั้งหมดก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าอย่างอย่างเช่นสมมติว่าอันเนี้ยของผมนะเว็บไซต์อันเนี้ยผมเอาคนที่เยี่ยมเว็บไซต์ทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ตรงเนี้ย นะครับมันเลือกได้เท่าไหร่เนี่ยคุณดูตัวไอตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเลือกสูงสุดได้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะครับสมมติว่าแล้วแต่นะคุณจะเอาสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบอะไรก็ได้หมดสมมติว่าค่าเริ่มต้นมันสามสิบวันสมมติผมเอาอย่างนี้นะอ่าแล้วผมก็ไปกำหนดกลุ่มเป้าหมายว่าอ๋อคนเข้าชมเว็บไซต์อ่าสมมตินะคนเข้าเว็บ จุดๆๆอะไรว่าไป สามสิบวันอย่างเงี้ยนะฮะแล้วคุณจะอธิบายต่อของคุณเองให้คุณรู้ก็ได้นะครับแต่ว่าชื่อนี้มันต้องใส่อยู่แล้วแต่ไอ้ตรงคำอธิบายเนี่ยเขาก็บอกแล้วระบุหรือไม่ก็ได้พอคุณกดปุ๊บนะฮะสร้างกลุ่มเป้าหมาย อ่ากดสร้างกลุ่มเป้าหมายปุ๊บที่จริงเนี่ยคุณจะกดกากบาทเลยก็ได้เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยนะฮะมันก็แบบว่าจะให้คุณได้ทำอะไรเร็วขึ้นเช่นคุณสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันได้เลย นะครับในตอนนี้หรือคุณจะไปสร้างเอากลุ่มเนี่ยไปสร้างโฆษณาได้เลย นะครับหรือ คุณจะสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองอันอื่นต่อก็คือทำต่อสมมติว่าผมผมกดอันเนี้ย นะฮะมันก็คือต่อจากอันเมื่อกี้นั่นเองนะครับสมมติว่าผมกากบาทออกไป นะครับมันก็จะเป็นอันบนสุดเห็นไหมฮะ เนี่ยอันบนสุดที่ผมเพิ่งกดเมื่อกี้นะฮะผมกดเมื่อกี้เสร็จปุ๊บตรงเนี้ยมันก็จะบอกฮะชื่ออะไรประเภทอะไรเห็นไหมกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับขนาดกลุ่มเป้าหมายเท่าไหร่ตอนนี้มันต่ำกว่า หนึ่งพัน อยู่เพราะว่า เราเพิ่งทำนะทาง Facebook เขาเห็นเราเพิ่งตั้งปุ๊บเขาก็จะไปรวมข้อมูลว่าอ๋อคนเข้าเว็บไซต์นี้เหรอสามสิบวันใช่ไหมเขาก็ทยอยรวมรวบรวมข้อมูลเรื่อยๆนะครับแต่ทีเนี้ยมันต้องมาดูตรงนี้ว่ามันพร้อมใช้งานหรือยัง นะครับถ้าเกิดว่ามันเขียนว่าพร้อมใช้งานเนี่ยมันก็เอาไปใช้งานได้เลยนะถึงแม้ว่าขนาดกลุ่มเป้าหมายมันยัง มันยังแจ้งมันยังแสดงออกมาไม่หมดอะแต่ว่าคุณเอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่บางครั้งตรงเนี้ยมันก็จะมีบอกว่าไม่พร้อมใช้งานนะมันก็จะมีตัว i ตรงเนี้ยนะครับคุณก็อ่านนะครับบางทีคุณอาจจะเพิ่งติดตั้งพิกเซล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่า ยังไม่พร้อมใช้งานหรือข้อมูลไม่เพียงพอหรือว่าก็แล้วแต่นะครับเพราะปกติมันจะต้องมีข้อมูลอยู่ในระดับหนึ่งมันถึงจะเอามากำหนดได้นะครับวันที่สร้างวันไหนนะครับ ไอ ดี กลุ่มเป้าหมายที่ Facebook ตั้งให้ นะครับเนี่ยฮะอันนี้ไงก็เขาก็เลยถึงเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง นะฮะกำหนดเองเพราะว่ามันเป็นข้อมูลของคุณเองนะครับอ่าแล้วก็มีก็เป้าหมาย และก็มีเป้าหมายกิจกรรมที่ในแอปอีกนะครับซึ่งอันนี้คุณต้องมีแอปนะฮะและแอปเนี่ยก็จะต้องไปติดตั้ง โค้ดนะมันจะมีโค้ดอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้เรียกพิกเซลนะฮะเขาก็จะมีโค้ดอีกแบบหนึ่งไปติดตั้งก็เป็นลักษณะเดียวกันเอ๊ะเข้ามาปุ๊บกดปุ่มนั่นปุ่มนี่หรือว่าแค่ดาวน์โหลดหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็ลักษณะเดียวกัน นะฮะแคตตาล็อกนะครับก็คือตัวที่คุณมีแคตตาล็อกในเพจ Facebook ของคุณหรือว่าทาง Instagram ของคุณนะครับก็สามารถเลือกได้อย่างสมมติผมลองกดตรงนี้นะแล้วกดถัดไป เนี่ยฮะอย่างตอนนี้ผมไม่ได้มีแคตตาล็อกอะไรมันก็เลยไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับเขาจะให้ไป เพิ่มที่ตัวจัดการร้านค้า นะครับมันก็จะสามารถสร้างแคตตาล็อกได้นะคุณก็น่าจะสังเกตหรือว่าคุณอาจจะมีอยู่แล้วนะครับในเพจที่คุณจะมี แคตตาล็อกสินค้าเนี่ยนะครับเพจประเภทร้านค้าหรืออะไรพวกนี้นะครับกับ Instagram นะต้องไปเปิดเป็น เป็นแบบประเภทร้านค้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่สินค้าเข้าไปนั่นแหละก็คือจะเอาสินค้านั่นนะไปยิงโฆษณานั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นข้อมูลของคุณเองถูกไหมฮะ ทีนี้ครับรายชื่อลูกค้านะครับอันนี้คือเป็นรายชื่อที่คุณรวบรวมไว้ นะฮะรวบรวมไว้เองเลยพอกดเข้ามานะครับมันก็จะมีนะครับว่าคุณต้องดาวน์โหลด template ก่อน template ก็คือ เอ่อมันจะเป็นแบบว่าเหมือน Excel อ่ะคือไม่ไม่เหมือนอ่ะคือเป็นเป็นตาราง Excel นั่นแหละนะครับที่คุณสามารถไปไปจัดการได้แต่ว่าต้องเป็น template หรือว่าเป็นรูปแบบของทาง Facebook เองถ้าเกิดไม่ใช่รูปแบบของมันเนี่ยเวลาคุณเอาคุณเอามาใส่ใน ในระบบอัปโหลดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่อ่านค่านะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องดาวน์โหลด template ไฟล์ก่อน นะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ด แปด เก้า สิบช่องอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็ป้อนเข้าไปตามนั้นอันไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่ อันไหนมีก็ใส่เนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยฮะมีพวกอีเมลหมายเลขโทรศัพท์นะฮะเนี่ยไหมมันก็จะมีตัวอย่างให้ดูเป็นอย่างเงี้ยแหละนะฮะเนี่ยเป็นช่อง Excel อย่างเงี้ยแหละนะฮะ ไอ ดี ผู้ใช้เพจ Facebook ชื่อนามสกุลนะฮะปกติแล้วถ้ามันง่ายที่สุดที่เรามักจะมีส่วนใหญ่แล้วและค่อนค่อนข้างจะ ใช้ได้ดีก็คือเป็นพวกเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลที่เราเคยเก็บไว้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีลูกค้าแล้วคุณก็ควรมีพวกหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลด้วยนะเพราะฉะนั้นบางทีคุณสามารถเอามาตั้งเป็นกลุ่มเป้าหมายนี้ได้ไง นะครับอย่างเช่นสมมติว่าผมกดถัดไปตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกว่ารายชื่อของคุณมีคอลัมน์สำหรับมูลค่าของลูกค้าหรือไม่ นะเพราะว่า ตัว template มันจะมีความต่างกันนะครับก็แค่กดใช่กับไม่ใช่นะบางทีแบบว่าคุณเคยใส่มูลค่าไว้ก็คือหมายถึงว่าเขาซื้อเท่าไหร่ไงซื้อไปห้าร้อยซื้อไป สามพัน ซื้อไปหมื่นหนึ่ง นะฮะซื้อไปแสนซื้อไปล้านเนี่ยสมมติว่าบางคนขายขายบ้านอะไรพวกนี้นะครับขายบ้านขายรถนะครับก็มีมูลค่าลูกค้านะครับถ้าถ้าถ้ากดใช่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนี่ยอันนี้พอกดปุ๊บมันให้ให้กดตรงนี้ด้วยนะว่าคุณต้องยอมรับเงื่อนไขคุณอยากจะอ่านว่าข้อเงื่อนไขเขามีอะไรบ้างคุณก็กดไปดูได้แล้วก็กดถัดไปแต่ถ้าคุณไม่ได้ระบุราคาคุณก็กดตรงนี้ได้นะครับประมาณอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งเขาก็บอกตรงนี้แล้วครับถ้าเกิดว่าคุณระบุมูลค่านะ อ่าแล้วคุณเอารายชื่อเนี่ยไปสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันในตอนหลังเนี่ยนะครับทาง Facebook เขาก็จะพยายามจะสร้าง ลูกค้าที่มีโอกาสจะซื้อสินค้าในมูลค่าใกล้ๆกันอันเนี้ยเขาจะมาทำแล้วมันจะค่อนข้างตรงมากกว่าถ้าเกิดคุณไม่ใส่เนี่ยนะครับเขาก็จะเอาแบบรวมๆนะไม่ไม่ไม่ได้เน้นไปที่ราคานั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดคุณกดถัดไปนะฮะ อ่ามันก็จะมีละนะครับอ่าเมื่อกี้มันมีเห็นไหมดาวน์โหลด template ก่อนดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บคุณป้อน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 เข้ามานะครับมีกี่คนร้อยเป็นพันนะครับเสร็จปุ๊บก็มาอัปโหลดไฟล์แล้วก็กดถัดไป นะครับพอกดถัดไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเหมือนอย่างเงี้ยแหละเหมือนตัวเนี้ยแหละนะครับก็ตั้งชื่อตั้งอะไรไว้มันก็จะเป็น เอ่อเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คุณกำหนดเองนั่นเองนะครับอ่ากิจกรรมออฟไลน์ นะครับกิจกรรมออฟไลน์นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เราแทบจะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันจะต้องมีการเชื่อมข้อมูลนะครับที่มันเป็นเหมือนแบบ เว็บไซต์นอกแต่ว่า คุณอาจจะมีเว็บไซต์ของตัวเองนะครับที่แบบว่าทำกิจกรรมขึ้นมานะเช่นสมมติว่าคุณไป สมมติว่าการไปออกงานแสดงสินค้า สินค้าหนึ่งคุณมีโปรแกรมของคุณนะครับมีปุ่มอะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งคุณ เว็บไซต์ของคุณเนี่ยเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับข้างนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับ Facebook นะฮะแล้วก็คุณเคยรวบรวมข้อมูลไว้แล้วนะครับก็สามารถเอามาเชื่อมกับระบบ Facebook ได้แต่ที่จริงแล้วไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างซับซ้อนนะฮะผมว่าก็คือสามารถใช้เป็นรายชื่อลูกค้าที่คุณเก็บนะครับแล้วป้อนตามเขาเรียกว่าป้อนตามตาราง Excel ของเขาอ่ะมันจะง่ายกว่านะครับจะได้รายชื่อที่ผมว่ามันง่ายกว่าตรงเนี้ยเพราะว่าตรงกิจกรรมออฟไลน์นี่มันจะต้องเชื่อมอะไรหลายอย่างซึ่งค่อนข้างยุ่งยากนะครับอ่าโอเคแหล่งที่มาของคุณของตัวคุณเองที่เป็นข้อมูลของคุณเนี่ยนะ ก็ตามนี้นะฮะต่อไปเป็น Meta Sources นะครับก็คือแหล่งที่มาของ Meta อันแรกก็คือวิดีโอ อันนี้คือวิดีโอนะครับพอคุณกดถัดไปปุ๊บฮะมันก็จะมาในหน้านี้นะครับซึ่งคุณสามารถเลือกได้ครับว่า คุณจะเอาผู้ที่เคยชมวิดีโอของคุณแบบไหนสามวิสิบวิสิบห้าวินะซึ่งสิบห้าวิเนี่ยทางทาง Facebook เขาจะใช้คำว่า True Play ถ้าเกิดคุณเห็นคำว่า True Play เมื่อไหร่เนี่ยมันคือการ การที่คนชมวิดีโอของคุณแล้วสิบห้าวินาทีนะครับซึ่งเขาก็จะประมาณว่าแบบสิบห้าวินาทีถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าเขาเรียกว่ามีคุณค่ามีคุณค่าเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะว่าเขาถือว่าดูนานแล้วนะสิบห้าวิเนี่ยนะครับเพราะว่า สามวินาทีเนี่ยคือโอเคนิดหนึ่งละมีความสนใจนิดหนึ่งเขาเลยหยุดไงแต่ถ้าเกิดคนดูไม่ถึงสามวิมันเหมือนว่าปล่อยผ่านลากผ่านเหมือนเหมือนเราดูปุ๊บเราก็ผ่านเลยไม่ถึงสามวิแต่สามวินี่คือหยุดดู นะหยุดดูแต่ยังจำไม่ค่อยได้อาจจะผ่านผ่านตาแต่ถ้าเห็นอีกรอบสองรอบเขาอาจจะดูนานกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสิบห้าวิธีวินาทีเริ่มมีคุณค่านะครับอันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คุณก็ต้องดูว่าของคุณมันมันกี่วิหรือว่ากี่นาทีไงก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนความยาวทั้งหมดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็แล้วแต่เลย นะครับบางคนก็อาจจะแบบว่า ก็คืออยากให้ คนดูสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยคือเกือบจบเลยเพราะเขาจะได้รู้สิ่งที่กำลังขายสิ่งที่กำลังสื่อสารนะครับบางทีคุณอาจจะเลือกแยะนะครับสมมุตินะสมมุติ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พอคุณเลือกตรงนี้ปุ๊บคุณไปเลือกวิดีโอ นะครับพอกดเลือกวิดีโอปุ๊บนะฮะ ทีนี้ฮะคุณสามารถเลือกแหล่งที่มาของวิดีโอได้นะครับจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าบัญชี Instagram ของคุณหรือว่าแคมเปญ นะครับหรือว่า ไอ ดี วิดีโอนะครับซึ่งเพจกับ Instagram นี่ก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับคือก็ อย่างเพจ Facebook เนี่ยก็คือสามารถดูวิดีโอได้ทั้งหมดเลยนะครับวิดีโอทั้งแบบว่าที่ปล่อยไปหน้าเพจหรือว่าที่ไม่ได้ปล่อยหน้าเพจดูได้หมดนะครับ Instagram เช่นเดียวกันส่วนแคมเปญเนี่ยบางทีคุณแบบว่า ถ้าไปเลือกเพจ Facebook เนี่ยมันอาจจะมีวิดีโอเยอะมากอะบางทีคุณทำคอนเทนต์เยอะหรือว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะคุณก็อาจจะเลือกเฉพาะแคมเปญเพราะบางทีคุณกดไปที่แคมเปญเนี่ยนะครับแล้วก็มาค้นหาตามชื่อแคมเปญเนี่ย นะครับมันหาง่ายนะเพราะคุณจำได้ว่าอ๋อคลิปนั้นนะมันอยู่แคมเปญชื่อนั้นชื่อนั้นคุณกดปุ๊บมันก็ แป๊บเดียวก็เจอเลยอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับอ่า ได้หมดนะฮะอ่าสมมติว่าผมตอนนี้ผมจะเลือกตรงเพจ Facebook นะพอออกมาปุ๊บผมก็ดูเลยว่าจะเอาคลิปไหนนะครับสมมติว่าผมเลือกว่าเอ้ยเอาคลิปนี้ละกัน นะครับอ่าก็กดอันนี้นะครับหรือจะเลือกหลายคลิปก็ได้นะอ่าเช่นมันเป็นชุดเดียวกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าคุณเลือกจากปุ๊บคุณกดยืนยัน อ่านั่นก็หมายความว่า ตอนเนี้ยผมต้องการคนที่รับชมวิดีโอไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวิดีโออันเนี้ยอันเดียวนะครับแต่คุณสามารถกดแก้ไขนะวิดีโอเนี่ยโดยจะโดยกดไปปุ๊บมันก็ไปหน้าเมื่อกี้แหละนะคุณจะลบจะเพิ่มก็กดลูกศรติ๊กเข้าติ๊กออกนะติ๊กถูก ติ๊กเข้าติ๊กออกได้หมดนะครับอ่าแล้วก็คุณจะรักษากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเท่าไหร่นะกดตัว ไอ ตรงนี้ดูมันก็จะบอกว่าได้สูงสุดสามร้อยหกสิบห้าวันนะคุณจะเอาทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันไหมหรือคุณจะเอาแค่สามสิบวันหรือคุณจะเอาสี่สิบห้าวันหรือว่าอะไรก็ได้ได้หมดแล้วแต่นะครับอ่าเสร็จปุ๊บคุณก็ใส่ชื่อกลุ่ม นะฮะอ่าแล้วก็คุณก็ใส่คำอธิบายนั่นเองอาจจะใส่ตรงนี้เลยว่าคลิป ดูคลิป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ชุดหาเงินออนไลน์สมมติสมมตินะสมมติสมมติอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คำอธิบายจะใส่เพิ่มเติมก็ได้แล้วแต่แต่ไม่ใส่ก็ได้เขาไม่ได้บังคับนะครับแล้วก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมาย นะฮะ ก็เสร็จแล้วนะมันไปอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะครับตรงนี้ผมไม่อธิบายแล้วนะเพราะมันสามารถไปสร้างกลุ่มเป้าหมายคล้ายกันก็ได้สร้างโฆษณาทันทีเลยก็ได้ หรืออันนี้ก็คือกดไปแล้วก็ไปไปสร้างอันนี้อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับตอนนี้วิดีโอเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้แล้วไง นะฮะอ่ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับรายละเอียดก็อยู่ด้านขวาขวานะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายพวกนี้นะครับคุณก็สามารถเอาไปใช้ยิงนะครับโฆษณาได้นะครับตอนที่เลือกกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับมันจะมีให้เลือกกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองอะไรพวกนี้นะฮะโอเคต่อไปมาที่ แบบฟอร์มลูกค้าเป้าหมาย อันนี้เนี่ยพอกดถัดไปปุ๊บครับอันนี้มันจะต้องเป็นตอนที่คุณได้ทำโฆษณาแคมเปญที่ต้องกรอกแบบฟอร์มซึ่งอันนี้เป็นกรอกแบบฟอร์มที่ Facebook เขาทำเป็น template หรือว่าทำเป็นรูปแบบไปให้แล้วนะ คุณใช้แบบฟอร์มของเขานะครับเวลายิงโฆษณาไปแล้วก็มีคนกรอกเนี่ย ถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเลือกได้ไงว่าเอาทุกคนที่ได้เปิดแบบฟอร์มนี้ เวลากดคลิกไปมันก็จะมีอะไรเงี้ยนะฮะทุกคนเปิดหรือว่าที่เปิดแต่ไม่ได้ส่งแบบฟอร์มหรือเปิดแล้วแล้วก็ส่งแบบฟอร์มด้วยนะครับบางคนกรอกแล้วไงคุณจะเอาแบบไหนนะครับบางทีคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยแค่เปิดแบบฟอร์มนี้ก็โอเคแล้วล่ะนะเผื่อว่าฉันจะยิงไปหาคนยิงโฆษณาไปหากลุ่มนี้โดยเฉพาะนั่นเองนะครับเพจอะไรคุณก็กดเลือกได้นะครับแบบฟอร์มข้อมูลลูกค้าบางทีคุณมีหลายๆแบบฟอร์มซึ่งอย่างตอนนี้ผมผมไม่ได้ทำไว้นะครับอ่าผมไม่ได้ไม่ได้มีนะครับแล้วก็รักษากลุ่มเป้าหมายกี่วันชื่อกลุ่มเป้าหมายอะไรพวกนี้นะฮะต่อไป instant experience นะครับอันนี้ก็คือเวลาที่ยิง แล้วแบบว่า คุณอาจจะเคยเห็นไหมเวลาที่ยิงโฆษณาแล้วแบบคุณไปกดโพสต์นิดนึงปุ๊บมันก็ออกข้อมูลอะไรขึ้นมานิดนึงอ่ะซึ่งไม่ยาวมากนะครับเหมือนแบบเป็นเว็บเว็บหนึ่งแต่ไม่ใช่คือที่จริงมันคือ instant experience นั่นเองนะครับอ่าซึ่งเวลาคุณยิงโฆษณาอันนี้ไปก่อนแล้วนะครับมันก็จะคล้ายๆกับแบบฟอร์มเมื่อกี้นะฮะคุณก็จะใครเปิดบ้างอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ่าอันนี้เมื่อกี้เป็นไทยตอนนี้ไม่แปลอีกแล้ว <laughs> ต้องแปลเองนะครับก็คือคนที่เปิด instant experience นี้แล้วนะครับหรือคนที่คลิกลิงก์ใน instant experience นี้แล้วนะครับมันจะเป็นหน้าหน้าหนึ่งนะฮะอ่าที่คล้ายๆ sale page ที่กรอกกรอกที่มันเป็นเครื่องมือของ Facebook ที่ให้คุณใช้ฟรีเนี่ยนะนะครับอ่าโอเคนะฮะก็คุณสามารถตั้งกลุ่มเป้าหมายพวกนี้ได้นะครับต่อไปครับประสบการณ์ เอ อาร์ นะครับอันนี้ก็ เวลา เนี่ยมันมันมันไปเกี่ยวกับ เอ อาร์ นะครับที่คุณยิงแบบที่มันเป็นสามมิติสี่มิติห้ามิตินั่นน่ะนะครับไอ้ตรงนี้ผมไม่พูดมากเพราะปกติไม่ได้ใช้กัน รายการสินค้าบน Facebook นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแคตตาล็อกนะฮะอ่าซึ่งมันจะไปเกี่ยวกับแคตตาล็อกบน Marketplace ด้วยบางทีแบบว่าคุณเอาไปขายใน Marketplace ของ Facebook นะครับมันก็จะมาอยู่ในส่วนของนี้นะครับคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเฉพาะผู้ที่ดูสินค้าในแคตตาล็อกหรือผู้ที่ส่งข้อความเกี่ยวกับสินค้าในแคตตาล็อกแล้วนะครับเพราะว่าแคตตาล็อกมันสามารถกดส่งข้อความถามได้ไงนะคุณจะเลือกอันไหนก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็ไปเลือกการรักษากลุ่มเป้าหมายพวกนี้แต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกันนะคุณต้องไปดูตัว ไอ ตรงนี้ครับว่าการรักษากลุ่มเป้าหมายไม่ได้สูงสุดกี่วันนะครับบางอย่างก็ได้แค่หกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับบางอย่างก็สามร้อยหกสิบห้าแต่สูงสุดนี่ไม่เกินสามร้อยหกสิบห้านะครับไม่เกินสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับอ่าโอเคต่อไปบัญชี Instagram อันนี้จะ เวลากดไปฮะมันก็จะมีให้เลือกตรงนี้ฮะ จะเอาคนที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีนี้ไหมนะครับหรือที่ติดตามแล้วหรือเยี่ยมชมโปรไฟล์เฉยๆ หรือมีส่วนร่วมส่วนร่วมกับโพสต์หรือโฆษณา นะครับปกติส่วนร่วมก็คืออะไรเขาอธิบายไว้แล้วเช่นกดถูกใจแสดงความคิดเห็นบันทึกโพสต์ไว้ปัดภาพสไลด์แตะปุ่มหรือแชร์อะไรพวกนี้นะครับมันเขาอธิบายไว้หมดนะครับหรือเขาเคย inbox มาหาหรือว่าส่งข้อความนะครับหรือว่า ดี เอ็ม นะ direct message มาหาพวกนี้นะครับบันทึกโพสต์หรือว่าอะไรเนี่ยพวกนี้ก็มันก็จะมีความละเอียดไปก็แล้วแต่ว่าคุณจะเอาไปทำอะไรนั่นเองนะครับแล้วก็เลือกวันแล้วก็บันทึกชื่ออะไรประมาณนี้นะครับต่อไป นะครับงานกิจกรรม อันนี้เวลาที่ เราตั้งนะครับงานกิจกรรมบน Facebook อ่ะนะฮะ อันนี้ก็คือผมเห็นใช้ไม่ค่อยเยอะนะบางบางเพจเนี่ยจะใช้ก็คือสร้างงานกิจกรรมให้เข้าร่วมนะครับบางบางคนอาจจะเป็นงานกิจกรรมแบบออฟไลน์บางทีอาจจะเป็นงานกิจกรรมแบบแบบในเพจอย่างเงี้ยนะครับว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวตรงนั้นนะจะมีไลฟ์หรือว่าตรงนั้นจะแจกของนะอะไรนะก็คือสร้างกิจกรรมขึ้นมานะครับเวลาสร้างในระบบปุ๊บคุณก็สามารถเอามาใช้ตรงนี้ได้เนี่ยเช่นงานกิจกรรมอะไรคุณเลือกปุ๊บแล้วก็เห็นไหม segment ผู้ใช้มีคนกดอะไรเข้าร่วมสนใจเข้าร่วมหรือว่าอะไรพวกนี้นะมันก็มีรายละเอียดอยู่ตามนี้เลยนะครับซึ่งคุณสามารถยิงโฆษณาไปหาเขาได้ตอนที่คุณกำหนดไว้แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็เลือกการรักษากลุ่มเป้าหมายพวกนี้นะครับต่อไปเพจ Facebook ฮะอ่าเพจ Facebook ครับก็แน่นอนครับเลือกเพจเสร็จปุ๊บมันก็จะมีแบบว่า คนที่มีส่วนร่วมนะ คนที่ติดตามนะคนที่เข้าชมเพจนะ คนที่มีส่วนร่วมกับโพสต์โฆษณานะนะครับคนที่คลิกปุ่มอย่างเดียวคนที่ส่งข้อความอย่างเดียวนะครับคนที่บันทึกโพสต์อะไรพวกนี้นะครับอ่าก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะเอา เขาเรียกว่า action หรือว่าเหตุการณ์แบบไหน นะครับที่เกิดขึ้นกับเพจของคุณนะครับแล้วก็เลือกจำนวนวัน นะครับ ใส่ชื่อแล้วก็คำอธิบายพวกนี้นะครับต่อไปการช้อปปิ้งนะการช้อปปิ้งก็มันก็จะมี Facebook กับ Instagram นะครับก็ที่ทำตัวช้อปปิ้งไว้ที่เป็นเป็นเหมือนรายการสินค้าอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยนะฮะมันก็จะดูได้ละเอียดนิดนึงก็คือเฉพาะที่ดูสินค้าดูสินค้าแล้วไปเว็บไซต์บันทึกสินค้าหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่ขายสินค้าไม่กี่อย่างบน Facebook กับ Instagram นะครับแล้วก็จะยิง ตัวเนี้ย นะครับคนที่สนใจ โดยเฉพาะ นะครับซึ่งไอตัวช้อปปิ้งกับแคตตาล็อกเนี่ย นะครับมันจะมีความแตกต่างกันอยู่หน่อยเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับเมนูของมันพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณกดนะครับเลือกอันไหนได้ก็แสดงว่าคุณเป็นแบบนั้นนั่นแหละนะครับบางทีคุณอาจจะเป็นลักษณะของแคตตาล็อกก็ได้ตอนที่คุณจัดการเพจหรือว่าพวก Instagram พวกนี้หรือคุณอาจจะเป็นลักษณะของการช้อปปิ้งก็ได้นะครับก็กดตัวไหนได้ก็แสดงว่าคุณอยู่ในประเภทนั้นนั่นเองนะครับเนี่ยครับก็เสร็จแล้วนะครับเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับพอคุณกำหนดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมนิดนึงนะฮะ ปกติเนี่ยสมมติว่าคุณเลือกตรงเนี้ยมันจะสามารถเพิ่มผู้คนได้บางทีคุณเอาใส่มาเป็นเป็นเยอะๆเลยแต่ผมแนะนำนะอย่างเช่นเนี่ยสมมติว่าคุณเลือกส่วนร่วมกับเพจของคุณอย่างเงี้ยนะครับที่เป็น Facebook คุณไปเพิ่มผู้คนตรงนี้อีกก็ได้ นะครับซึ่งอาจจะเป็นการมีส่วนร่วมของเพจอื่นไปด้วยอีกเงี้ยนะครับหรือคุณจะยกเว้นก็ได้ นะฮะเช่นยกเว้นอันเดียวกันนะเช่นส่วนร่วมเพจสามร้อยหกสิบห้าวันแต่ยกเว้นคนที่เพิ่งมีส่วนร่วมสามสิบวันก็ได้ นะครับเนี่ยมันก็เล่นได้หมดละแต่ผมแนะนำว่า ปกติแล้วก็ตั้งเป็นอย่างๆนะครับแล้วตอนที่ไปถึงชุดโฆษณาเราค่อยไปเลือกว่าเราจะ เพิ่มหรือว่าจะไปลดตัวไหน เพราะมันมันจะคล้ายๆว่ามันจะแยกเป็นส่วนชัดเจนจะได้ไม่งงนะครับผมเคยใช้เหมือนกันนะคือตั้งตรงนี้แล้วไปเพิ่มแล้วก็ไปลบอยู่ในเนี้ย นะครับสุดท้ายก็เอ้ยงงฮะลืมไปว่าเอ๊ะตกลงกลุ่มเป้าหมายมันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างอ่ะเพราะบางทีชื่อมันยาวอ่ะเราใส่ไม่หมดเราก็ลืมไงแต่ก็เราตั้งชื่อแยกๆย่อยๆนะฮะมันจะ ง่ายกว่าไงเออมันจะเอาไปใช้ได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าในในตอนที่เราเลือกชุดโฆษณาเนี่ยมันก็สามารถเลือกเลือกมาเยอะๆได้ไงกลุ่มเป้าหมายจะเอาอะไรบ้างปั๊บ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 แล้วก็ยกเว้นอะไรบ้างปั๊บปั๊บปั๊บเราก็จะดูชิ้นงานโฆษณาได้ง่ายกว่า นะครับอ่าโอเคก็จบแล้วสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองที่คุณสามารถเอาไปยิงนะครับเอาไปยิงก็ได้หรือจะเอาไปยกเว้นการยิงก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับการสร้างกลุ่มเป้าหมายคล้ายกันหรือว่า หรือว่า Look Alike Audience นะครับ บางคนก็ใช้ตัวย่อว่า แอล เอ แอล นั่นเองนะครับ ก็ติดตามชมกันได้ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจอยากยิงแอดบน Facebook หรือว่ายิงอยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพหรือไม่ค่อยเข้าใจนั่นเองครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ สำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ